ป้าจ๊ะฉันขอเมี่ยงคำฉันให้ป้า10,000เลย
งั้นฉันให้15,000ว่าไงจะเอาไหม เฮ้ยพี่ของจริงหรือของปลอมอ่ะ
ก็ของจริงนะ
เฮ้ย ทำไมสร้อยทองนี่หว่า
ป้าจ๊ะฉันขอเมี่ยงคำพิเศษพิเศษแบบเมื่อวานหน่อยสิ
เออ ไม่รู้ว่าป้าจะขายให้หนูดีไหม คือตอนนี้ราคาเมี่ยงคำพิเศษนะมันสูงขึ้นแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันให้ป้า10,000เลย
ผมให้13,000เลยป้า
ป้าถ้าอย่างนั้นน่ะฉันให้14,000เลยป้าขาดตัวตกลงไหม
งั้นฉันให้15,000ว่าไงจะเอาไหม
งั้นเอาอย่างนี้ ป้าขายให้พ่อหนุ่มก็แล้วกันนะ ป้าต้องขอโทษแม่หนูด้วยนะ
ชิ ไม่เอาก็ได้วะ
ไหนละป้าเมี่ยงคำฉันอ่ะ
นี่จ้า ขอบใจมากนะจ๊ะ
รวยรวย
เป็นไงแม่ฉันบอกแล้วว่าแผนเนี้ยได้ผล
นั่นน่ะสิ ลูกสาวแม่เนี่ย ฉลาดที่สุดเลย
มันแน่นอนอยู่แล้วจ้ะแม่ ว่าแต่แม่ทองอ่ะเหลือเท่าไหร่แล้วหรอ
เนี่ย เหลืออีก5 เส้น
หรอแม่ดีเลยถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราปล่อยของหมดเนี่ยเราก็จะไม่มีหลักฐานเหลือที่เราถูกไหม
ถูกแล้ว
<laughs>
เก็บแม่เก็บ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 
เฮ้ยเจ้าดีม ไปทำอะไรมาทำไมวันนี้ดูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จังเลย
อ้าวพี่บิวจะไม่ให้ฉันอารมณ์ดีได้ไงอ่ะฉันจะรวยนะพี่รู้ไหมเนี่ยนี่ไงพี่เมี่ยงคำที่ฉันซื้อมามีสร้อยคอทองคำมาด้วยนะ
สร้อยทองงั้นเหรอแกบอกว่า แกได้มาจากร้านเมี่ยงคำ
ใช่พี่
เฮ้ย แปลกอะ
เฮ้ยพี่ แล้วพี่จะไปกัดสร้อยทำไมอ่ะ
เอาฉันขอพิสูจน์หน่อยไงว่ามันของจริงหรือว่าของปลอมอ่ะ
แล้วสรุปของจริงหรือของปลอมอ่ะ
ก็ของจริงนะ แต่ฉันก็ยังสงสัยอยู่ดีอะว่าเขาไปเอาสร้อยทองเนี่ยมาจากไหนมาแจกอะ เมื่ออาทิตย์ก่อนอะมีโจรมาปล้นร้านทองที่ตลาดแถวบ้านเราด้วยนะแต่ว่ากล้องวงจรปิดอะมันดันจับหน้าโจรไม่ได้อะ ฉันก็เลยไม่ค่อยสบายใจอะ
ผมว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่ป้าก็คงอยากจะลดแลกแจกแถมให้ลูกค้าเหมือนที่คนรวยเขาทำกันอ่ะ
ฮัลโหล แกเห็นรูปสร้อยทองที่ฉันส่งไปให้แกดูปะ แกว่า มันเหมือนสร้อยทองที่ถูกขโมยไปไหม
เห็นแล้วครับ ยังไงผมขอตรวจสอบกับทางร้านทองก่อนนะครับ แล้วผมจะรีบแจ้งกลับไป
อืม ได้ ถ้ายังไงอ่ะ บอกฉันด้วยนะ เออ ฉันให้ลูกน้องฉันอ่ะตรวจสอบแล้วนะ แกก็ไปพักผ่อนนั่นแล้วป่ะ แต่ว่าสร้อยทองอ่ะ ฉันขอเก็บเอาไว้ก่อนนะ เป็นหลักฐาน ถ้าไม่ได้ถูกขโมยมา เดี๋ยวฉันคืนให้
ได้พี่
แม่ ฉันว่าวันนี้เรารีบขายทองที่เหลือให้หมดดีกว่าแม่ แล้วเราก็หนีไปจังหวัดอื่นดีไหม
อืมดีดีแม่เห็นด้วย
เอาแม่ทำเลยทำเลย
มาไปทำมา
นั่นไงพี่ ร้านเมี่ยงคำที่ผมซื้อเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
อืม
เฮ้ย แล้วก็เป็นไรเนี่ย
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะดิ เมื่อวานอ่ะมาแข่งซื้อเมี่ยงคำกับผม ดูท่าทางแล้วคงจะร่วมมือกับเจ้าของร้านหลอกให้คนมาซื้อเมี่ยงคำในราคาที่แพงขึ้นแน่เลยพี่
เฮ้ย งั้นสงสัยเมื่อวานแกก็โดนหลอกด้วยดิ
ก็ใช่นะสิ นึกแล้วเจ็บใจไม่หายเลย
ฮัลโหล ว่าไงบอย
ผมตรวจสอบแล้วนะครับ สร้อยทองนั่นน่ะ เป็นทองที่ถูกขโมยมาจริงๆ เจ้าของร้านน่ะ ยืนยันแล้วครับ
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวนายเนี่ยช่วยส่งกำลังเสริมมาที่นี่เลยนะ เดี๋ยวฉันส่งโลให้
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปสมทบให้เร็วที่สุด
อืม นี่ ลูกน้องฉันตรวจสอบแล้วนะ สร้อยทองเส้นนั้นอะเป็นสร้อยเส้นเดียวกับที่ถูกขโมยมาจริงๆด้วย
ฮะ แบบนี้ผมจะโดนข้อหารับซื้อของโจรไหมนะพี่
เฮ้ย แกไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ของกลางมันก็อยู่กับตำรวจแล้ว และอีกอย่างนะ แกก็พาฉันมาจับขโมยด้วย แบบเนี้ยถือว่าช่วยตำรวจมากกว่า
เอาหนูมาซื้อเมี่ยงคำเหรอจ๊ะ นั่งรอแป๊บหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
ป้าจ๊ะ ฉันขอเมี่ยงคำพิเศษแบบเมื่อวานนะจ๊ะ
เออ ป้าไม่รู้จะขายให้แม่หนูได้ไหมเพราะราคามันขึ้นอีกแล้วอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันให้10,000ตกลงไหม
ฉันให้11,000จ้ะป้า
ฉันให้12,000จ้ะป้า
ฉันให้13,000จ้ะป้า
ป้า ฉันให้14,000ขาดตัวพร้อมโอน
ผมให้0 บาท
เออคุณตำรวจคุณตำรวจจะซื้อเมี่ยงคำเหรอจ๊ะ ถ้างั้นป้าให้ฟรีๆเลยไม้หนึ่งจ้ะ
ผมไม่ได้สนใจเมี่ยงคำหรอกครับ แต่ผมสนใจของที่อยู่ข้างในมากกว่า
คุณตำรวจพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
นั่นสิคะ คุณตำรวจพูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่อง
แล้วถ้าเป็นเรื่องสร้อยทองที่พวกคุณขโมยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วล่ะคะ สร้อยทองเส้นเนี้ย หมายความว่ายังไงเหรอคะ เฮ้ย
คุณตำรวจคะอย่าจับฉันเลยนะคะปล่อยฉันเถอะคุณตำรวจปล่อยฉันเถอะคุณตำรวจ
มานี่ ไป
แม่หนูปล่อยป้าไปเถอะนะป้าแก่แล้วอ่ะ
ไม่ได้ค่ะพวกคุณเนี่ยต้องติดคุก ส่วนทองที่เหลือเนี่ยฉันจะตามสืบต่อไปค่ะ เอ๊หรือถ้าพวกคุณให้การว่าใครเป็นคนซื้อไปบ้างโทษหนักอาจจะเบาลงก็ได้นะคะ
เรื่องอะไรจะบอกเก่งจริงอ่ะก็สืบเอาเองดิ
ได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่ตำรวจทำไม่ได้จ้ะเอาตัวไปได้ละ
ไปครับ ไป
อะเงินของแก คราวหน้าคราวหลังอ่ะก็หัดระวังด้วยนะแล้วก็จำไว้ด้วยว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยให้แกคิดเอาไว้เสมอว่ามันเนี่ยอาจจะมาจากสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วคนที่ซวยก็คือคนที่ซื้อจำไว้ด้วย
ครับพี่บิวรู้แล้วครับ